รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย อายะอายะอาหารแมวมา อายะอายะอาหารแมวมา อายะอายะยะอายะ
สนับสนุนโดย ชัวชัวฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นต้องชัวชัวผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
อายะอายะอาหารแมวมา อายะอายะอาหารแมวมา อายะอายะยะอายะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ
แมวจอมซ่า
หมาจอมซนค่ะ
ครับทางแม็กซาโกทีวีช่องหนึ่งสามเก้าแห่งนี้ครับกับผมแม็กธนภัทรครับ
ค่ะ เรนนี่คาวาลีค่ะ
นาคุณตากันเป็นอย่างดีแล้วนะครับก็เป็นรายการที่เราจะนำเสนอให้คุณผู้ชมที่รักน้องหมาน้องแมวนะครับได้รู้จักกับสถานที่ต่างๆเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ อืม ทุกทุกอย่างเลยพี่แม็ก
ใช่
แบบที่เราไปถ่ายทำมานี่แบบมันมันเยอะมากอะบอกไม่ถูกว่าเรื่องราวของน้องสุนัขเยอะน้องแมวก็เยอะ
ครับ อืม ใช่ อืมเพราะว่าจะเห็นได้ว่าในยุคปัจจุบันนี้
อ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง ค่ะ
ผู้ที่รักน้องหมาน้องแมวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะเราก็เป็นอีกถือได้ว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะทำให้คุณผู้ชมที่รักน้องหมาน้องแมวได้รู้ว่าสถานที่ตรงไหนเหมาะกับน้องหมาน้องแมวนะอืม
อืม ค่ะ อ่า ใช่แล้วที่สำคัญเนี่ยจะได้เป็นตัวเลือกด้วยนะเอ๊ะจะทำอะไรดีในยุคปัจจุบันนี้
ใช่ ใช่ ใช่
เผื่อมีพื้นที่อยากทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะอ่าอาจอยู่ต่างจังหวัดอากาศดีๆอ่ะอาจจะมีอยากจะทำเป็นร้านคาเฟ่แมวหมาบ้างอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ อืม ใช่ น้องเรนนี่สังเกตไหมว่าสถานที่ที่เราไปแต่ละครั้งเนี่ยก็จะเห็นว่าเจ้าของบางบางที่นะไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบจบมาทางด้านของเกี่ยวกับเออไม่เกี่ยวเลยแต่ว่ามีความรักในเรื่องของน้องหมาน้องแมวก็สามารถที่จะมาเปิดร้านเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จด้วยนะเอ่อ
ค่ะ อ่า ค่ะ ไม่เกี่ยวเลย ค่ะ ใช บางคนที่เราไปสัมภาษณ์มานะทำงานเกี่ยวกับเอ่อการบิน
ใช่ครับ อืม
แล้วก็เป็นคุณหมอ
จบนิเทศอย่างเงี้ย <laughs>
จบนิเทศศาสตร์อืมแต่ว่ามาทำธุรกิจเกี่ยวกับสุนัขแล้วก็แมว
ใช่ อันนี้ก็เพราะความรักไงน้องเรนนี่นะคนที่รักก็อยากมีความรู้สึกว่าทำยังไงจะให้น้องหมาน้องแมวเนี่ยของทุกๆคนเนี่ยได้ไปอยู่สถานที่ที่
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เขาเขาชอบนะแล้วก็มีเรื่องของการแนะนำอาหารนะสำหรับให้เหมาะสมกับน้องหมาน้องแมวแต่ละวัยด้วย
อืม อืมใช่ ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
นะครับอืมอย่างของเราเนี่ยก็มี
นี่เลย
อืม
อายาด็อกแล้วก็อายาแคทนะคะ
เนาะตัวนี้ ครับ
ถ้าเป็นอายาด็อกนี่ก็คือจะมีมีทั้งสุนัขโตก็สุนัขเล็กพี่แม็กแต่ถ้าเป็นอายาแคทนี่ก็จะมีสูตรเดียว
อืม อืม
นะคะ ก็คือต้องเลือกรับประทานให้กับถูกกับวัยตัวเองนะคะ
ใช่ใช่จากจากที่เราเคยไปโรงเรียนสอนสุนัขอะเนาะเขาก็จะบอกว่า
อืม แนะนำ
อ่าแนะนำว่าอาหารอะไรที่เหมาะกับน้องสุน้องหมาของเราวัยไหนยังไงนะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีก็อยากให้คุณผู้ชมนะครับที่รักน้องหมาน้องแมวจะได้จะได้รับทราบไว้ด้วยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยซื้ออาหารไปแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่ถูกกับน้องหมาน้องแมวเขาก็จะจะไม่ทานกันนะ
อืม ใช่
เออแล้วทำให้เราเสียตังค์โดยโดยเปล่าประโยชน์แต่อายะของเรานี้ถือได้ว่าเป็นอีกอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นทางเลือกให้กับ
ค่ะค่ะ อืม ใช่
คุณผู้ชมที่รักน้องหมาน้องแมวอืม
พี่แม็กว่าจริงๆแล้วน้องสุนัขเนี่ยเขามองเห็นเป็นสีอะไรพี่แม็กลองทาย
ครับ อืม มองเห็นเป็นสีอะไรเห็นสีอะไรอ่ะ
อ่าเขาเห็นเห็นแบบเราอย่างเราเนี่ยเรามองเห็นสีสีเขียวสีฟ้าสีแดงอะไรเงี้ยแต่สุนัขเขาเห็นเป็นสีอะไรพี่แม็กลองทายอันนี้เป็น
อืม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  สีอะไรหรอ
อ่าลองทายดูก็ได้ค่ะ
สีอะไรดีลูก
<laughs> เขาจะมองเห็นเป็นสีอะไรตาเขาไม่เหมือนคน
<laughs> อ๋อเป็นตาบอดสี
อืม เขาเห็นที่ที่เรนนี่เคยไปสัมภาษณ์นะคะเอ่อคนที่เขาขายอาหารสัตว์นะคะเขาบอกว่า
อืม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 
จริงๆแล้วสุนัขกับแมวเนี่ยจะมองเห็นเป็นสีขาวดำ
อ๋อเหรอครับ
คือเขาจะเห็นสีไม่ไม่มากเท่ากับคน
อืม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 
ค่ะแต่ว่าอาหารอย่างที่เราเห็นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่ผลิตออกมาเป็นสีอะบางครั้งคือเขาไม่รู้นะคะว่า
อืม
ว่ามันเป็นสีอะไรเขาไม่เขาไม่ไม่ทราบทีนี้เพราะฉะนั้นการที่เขาจะรับประทานอาหารเนี่ยเขาต้องใช้
อืมอืมอืม
จากการดมกลิ่น
อ๋อ รับรสด้วยป่ะไม่ไม่ใช่ไหม
ใช่ รับรสนี่คือไม่แน่ใจแต่ส่วนใหญ่แล้วคือจะได้รับจะ
กลิ่น
กลิ่นมากกว่าทานอาหารจากที่ได้กลิ่นมากกว่า
อืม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  ก็คือว่ากลิ่นนี้อะคุ้นเคยอะอะไรเขาเขาที่จะทานเข้าไปกินเข้าไปใช่ไหมโอ้อันนี้ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เหมือนกันนะเพราะว่า
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ เพิ่งเพิ่งทราบเหมือนกัน
เออเพราะว่าปกติแล้วนะเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ได้เลี้ยงทั้งน้องหมาน้องแมวเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีน้องแมวตัวหนึ่งอยู่ที่บ้านเหมือนกันก็มีคุณป้าเลี้ยงอยู่นะครับเราก็ไม่ได้ค่อยคุกคีเท่าไหร่แต่ว่าพอได้มาทำรายการตรงนี้ก็จะทำให้เรารู้ว่าเอออาหารประเภทไหนที่จะเหมาะกับน้องหมาน้องแมวของเราแล้วก็สถานที่ตรงไหนที่เราควรจะเอาน้องหมาของเราไปฝากเอาน้องหมาของเราไปอาบน้ำตัดขน
อืมอืมค่ะ ค่ะ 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 ใช่นี่ ใช่ ค่ะ นี่
เออ
เห็นคุยตั้งนานแล้วพี่แม็กยังไม่แนะนำตัวลูกชายพี่แม็กเลยเนี่ย
อุ้มเฉยเลย <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าน้องอะไร <laughs> ขโมยเข้ามาไม่ใช่พอดีเป็นของสถานที่แห่งนี้นะ
<laughs> แต่นิ่งมากเลยนะ นิ่งมากเลย
เออคุณผู้ชมเห็นสถานที่แล้วคงอยากจะมาแล้วสิว่าตรงนี้เป็นที่ไหน
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราจะต้องเปิดตัวกันสักครู่หนึ่งเออ
วันนี้รายการเราดูหรูหราอลังการไฮโซเลิศหรูมากเพราะว่าวันนี้เรนนี่พาพี่แม็กมาที่
ใช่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 
Heart Hard Dog Cafe
เหรอ พาบอกว่าจะพามากินกาแฟ <laughs> แต่พอมาเจอแล้วงงมาก
ทำไมอ่ะ
แต่สถานที่โอ้โหโอเคมากงงงง
งงไหม แต่ว่าตอนแรกคือตอนเดินเข้ามารู้สึกไงบ้างคะ
อืม ตอนแรกเดินเข้ามาก็คิดว่าคงไม่ใช่เกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวแน่ๆอาจจะเป็นร้านอาหารใช่
อืม ไม่เกี่ยว ตอนแรกพอบอกพอโทรไปนัดบอกพี่เดี๋ยวไป Hard Dog Hard Dog Cafe เข้าใจ
อืม อืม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 ได้ยินว่าเป็น hard rock
อ่ะที่เป็น Hard Rock
<laughs>
แต่เข้ามาแล้วเป็นไงเจอ
โอ้โห โอ้โหน่ารักมากเจอน้องหมาน้องแมวอุ้มอุ้มก่อนเลยนะครับเป็นคนที่รักนะแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เลี้ยงครับอืม
อุ้มอุ้มก่อนเลยใช่ไหม แต่นี่พี่แม็กอุ้มแล้วนิ่งมากเลยนะ
นิ่งมากเลยคุณผู้ชมครับดูนะครับเขานิ่งมากเขาเหมือนกับว่าเจอกล้องปุ๊บรู้เลยว่าตัวเขาจะต้องเป็นพระเอก
อ่า เอ่อเดี๋ยวเรามาถามเจ้าของเขาดีกว่านะว่าชื่ออะไรดีไหมพี่แม็กอ่านี่
อืมได้ได้ได้เนาะเพราะว่าวันนี้เต็มที่เลยนะครับเราจัดให้คุณผู้ชมที่รักน้องหมาน้องแมวได้เต็มที่อย่างแน่นอนกับสถานที่แห่งนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ตอนนี้ เราอยู่กันที่ Hard Dog Cafe นะคะ
ครับอืม
อยู่ที่ รามอินทราห้าสิบแปด นะคะ
หรือเกษตรนวมินทร์เก้าสิบสี่นั่นเองนะครับสามารถเข้าได้แล้วก็ที่สำคัญคือเจ้าของธุรกิจแห่งนี้ไม่ได้เป็นธุรกิจเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวยังมีอีกมากมายก่ายกอง
อืมนะคะ ค่ะ ค่ะ เยอะเยอะมาก
นะครับถือได้ว่าเป็น นักธุรกิจรุ่นใหม่
นี่ใช่
อ่าอืม
แล้วก็ที่สำคัญที่นี่เขามีอะไรแบบว่าเยอะแยะมากมาย
ครับ
นะคะ เดี๋ยวเราไปถามเจ้าของเขาดีกว่าพี่แม็ก
อืม ว่า
ว่าเขาชื่ออะไรดีไหม
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวเขานิ่งมากเลยเป็นพระเอกมากเลยวันนี้ลูกนะ
อ่า อ่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Hard Dog Cafe นะคะเดี๋ยวเรามารู้จักกับเจ้าของเขากันเลยดีกว่านะคะที่เขารอเราอยู่แล้วนะคะ
ครับ อืม ได้ได้ได้ โอเค อ่าตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของที่นี่แล้วนะครับชื่อคุณ
มาแล้ว ค่ะ ค่ะ
คุณเฟียสครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวให้แนะนำตัวเป็นทางการนิดนึงครับคุณเฟียสครับ
ใช่ ก็ผมนะครับผมชื่อชื่อเฟียสนะครับเป็นเจ้าของ Hard Dog ครับครับ Hard Dog ก็ตั้งอยู่รามอินทราห้าสิบแปดนะครับผม
อืม ครับ
ที่นี่
แต่ที่สำคัญคือรู้ว่าไม่ได้เป็นเฉพาะเจ้าของส่วนตรงนี้ใช่ไหมยังมีธุรกิจอื่นด้วย
ใช่ก็ อย่างปกติเดิมทีผมก็ทำธุรกิจไอ้นี่ครับอย่างต่อที่บ้านทำธุรกิจกลางคืน
อืม
อย่างเป็นร้านอาหารเป็นห้องคาราโอเกะอะไรครับก็อยู่ในซอยนี้แหละครับครับผมก็เป็น
ครับ อืมอืม อ๋อนี่มีคาราโอเกะด้วยฮะ
ใช่เป็นสถานบันเทิง
อ๋อก็คือว่าพาน้องหมาน้องแมวมาพาน้องหมามาก็คือฝากไว้เดี๋ยวขอไปร้องเพลงก่อนก็ได้
เป็นแบบ อ๋อเออบางทีบางทีบางทีอาจจะอ้างอ้างเอาเอาหมามาอาบน้ำแล้วก็อาจจะแวบไปร้อง
อ่าอ่า
อ๋อได้เลยครับอ๋อส่วนนั้นเปิดแต่กี่โมงครับนะฮะ
ห้อง สักเพลงสองเพลง เปิดหนึ่งทุ่มครับ
หนึ่งทุ่มแต่
ปิดประมาณตีสองใช่
เนี่ยเนี่ย จะแอบมาแล้วสิ
<laughs> มาเอานี้ก่อนเรามาถามเรื่องของน้องน้องหมาก่อนสถานที่น้องหมานี่เปิดแต่กี่โมงครับ
ค่ะ
เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าครับผม
อ๋อสิบโมงเช้าเปิดมากี่ปีแล้วฮะนะฮะ
ใช่ เปิดมา ห้าเดือนครับ
อ๋อห้าเดือน
ห้าเดือน อ่าที่เข้าเดือนที่ห้า
ห้าเดือนเองอืม
ครับผม
แล้วแล้วคิดยังไงครับคุณเฟียสครับถึงได้มาเปิดส่วนนี้
ใหม่มาก คิด อย่างตอนแรกเดิมทีคิดคิดว่าเราไปใช้บริการอย่างเราก็มีสามตัวนะครับเราก็ใช้บริการนู่นที่ที่นี่นู่นที่ที่นี่
อืม ครับครับ
เสร็จเราก็ เฮ้ยถ้าเรามีถ้าเราจะทำบ้านอยู่เองอาศัยเองสักหลังหนึ่งเราก็ขอมีบริเวณสักหน่อยให้เขา
อืมอืมอืม ครับ
activity เหมือนที่เราเคยไปใช้บริการ
อืมอืม
แล้วก็สิ่งไหนที่เราไม่ไม่ไม่ชอบหรืออะไรเราก็จะมาปรับอะไรอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็เริ่มจากเป็นหมาเพื่อนมาใช้
ครับ อืม
เริ่มแรกก่อนหมาเพื่อนมานั่งดื่มนั่งทานกัน
ครับ อืมอืม
อ้าวกลายเป็นกลายเป็นละกลายเป็นอะไรเลย
พูดง่ายๆว่าเหมือนกับว่าเป็นเป็นจุดรวมเพื่อนด้วยเพื่อที่จะคนที่อ่า
ใช่เป็นที่ hang out ก่อนตอนแรกครับผม
อ่า
รัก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 หมาเหมือนกันนะครับเอออันนี้ถือว่าเป็น
hang hang ก่อน <laughs> ครับผมแล้วก็รวมๆกันก่อน
น้องลินี่จำได้ไหมว่าเราเวลาเราไปสัมภาษณ์ที่ร้านไหนก็ตามสิ่งแรกนี่ก็คือการที่มีประสบการณ์ก่อนก็คือเป็นคนที่รักน้องหมาน้องแมวอยู่แล้วแล้วเอาน้องหมาน้องแมวเราไปใช้บริการที่อื่นและสุดท้ายก็ต้องมาเป็นเจ้าของธุรกิจเองเออส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ถูก ค่ะ ทำเอง ค่ะ แล้วทำกิจการที่บอกว่ามีร้านคาราโอเกะร้าน
อืม
ครับผม
อาหาร แล้วพอเราตัดสินใจมาเปิดเป็นอย่างเงี้ย เป็น Hard Dog Cafe
อืม
มีแรงบันดาลใจตรงไหน คือเนื่องด้วยจากชื่อพี่แม็กดูชื่อ
อืม
ก็คือเราก็ต้องคิดละ
ใช่
คิดหนึ่งดีไซน์ชื่อมาก่อน
ดีไซน์ชื่อก็ประมาณแบบ Hard Rock Hard Rock ก็คือเป็นสถานที่เป็นโรงแรมอยู่แล้วคือ
อืม
Hard Rock เราก็เราก็จะรู้แล้วเขาเป็นโรงแรมหนึ่งบริการมีทั้งคลับทั้งบาร์มี
อืม ครับครับ
หลายส่วนเลยอะไรครบวงจรในการบริการอะไรเงี้ย
ครบอืม ครับ
entertain คนอะไรเงี้ย
ที่นี่ก็ครบวงจรเหมือนกันสำหรับน้องหมา
ใช่นี่ก็เป็น Hard Rock
ค่ะ แล้วร้านที่เราทำอยู่ชื่ออะไร
<laughs> อืม
ร้านที่ทำอยู่ชื่อ พี เจ อาร์ ครับ
P
พี เจ อาร์
พี เจ อาร์
ครับผม พี เจอาร์ Entertainment
ไม่เป็นชื่อของเราเอง
ไม่ไม่เป็นชื่อซอยนี่ครับ
โอ้
ใช่
อ๋อ
ซอยนี้เขาเดิมทีเมื่อก่อนชื่อซอยปัญจรส ปัญจรสใช่ปัญจรสเลยตั้งเป็นใช่
อ๋อปัญจรส อืม
พี เจ
พี เจ
เมื่อก่อนจะเป็น
อาร์
อาร์ปัญจรส
พีเจอาร์สนุกเกอร์พี
อ่า
เจ อาร์ร้านอาหาร พี เจอาร์อะไรหลายหลายอย่างเลย
อืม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  แล้วคุณเฟียสเคยคิดมั้งไหมครับว่าอย่างสมมุติเราเปิดเป็นของเอ่อน้องหมาน้องแมวแล้วทีนี้คือเราต้องมาเป็นส่วนของร้านอาหารสำหรับคนทั่วไปด้วย
เป็น entertainment ครับผม
คนเขาจะคิดว่าเอ้ยมัน เหมาะกันไหมที่แบบมันเป็นสถานที่แบบของน้องหมาแต่ว่ากับเออเราต้องมาทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อย่างอย่างที่นี่ก่อนก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า
อืมอืม
กลุ่มลูกค้าหรือหรือชื่อร้านอยู่แล้วก็จะทุกคนก็จะรู้เลยเพราะชื่อร้านภาษาไทยเราคือใจหมาคาเฟ่
อ่า อืมเท่มาก
อย่างใจหมาคาเฟ่ก็คือคือกลุ่มกลุ่มก็คือกลุ่มเดียวกันครับกลุ่มคือกลุ่มคนทานอาหารแต่ว่าจะมีใจเหมือนกันคือใจรักหมาเหมือนกันที่นี่
อ๋อใจรักหมาเหมือนกัน
ทานอะก็คือกลุ่มเป็นลูกค้าเขาก็เลยไม่มีทางรังเกียจอะไรอย่างนี้บางทีที่นี่เขาจะรู้กัน
อืมอืมเพราะว่าทุกคนรักน้องหมากันอยู่แล้วเป็นทุนเดิมเนาะอืมก็เลยได้มารวมกัน
ใช่ ใช่ แต่ว่าอย่าง concept เราก็คือถ้ารังเกียจอะไรอย่างนี้ก็ เราก็ ไม่เราก็จะบอกเขาตรงๆเลยครับว่าที่นี่ถ้ารังเกียจอะไรต้องเชิญเลย
ใช่ไหมอืม
เชิญเชิญเชิญที่อื่นก็ได้พี่เพราะว่าเพราะว่าที่นี่มันมีแต่หมาจริงๆต้องยอมรับ
เออคุณผู้ชมเอออันนี้อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงว่าอย่างนั้นนะแต่คือถามเผื่อไว้เฉยๆเผื่อหลายๆคนที่เขาอาจจะเข้ามาโดยที่ว่า
ใช่ใช่ ครับผม
เขาไม่รู้
ไม่อ่า
อ๋อใช่
ประมาณนี้นะครับคืออาจ
แต่แต่จะบอกไว้ก่อนเลยว่าที่นี่จะเป็นสุนัขครับถ้าถ้าถ้าไม่ชอบถ้าไม่อะไรจะอึดอัดนิดนึง
อืม ใช่ไหมครับ
ครับผมใช่
ใช่เพราะว่าพอเราเดินเข้ามาเราจะเห็นเลยว่ามีอย่างมีมีแฟนคลับตอนนี้ที่มาใช้บริการตอนนี้เมื่อกี้เท่าที่สอบถามเขาก็ดูจากเอ่อ
อืม อืมอืมอืม
เฟซบุ๊กบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย่เขาก็
ใช
พามามานั่งเล่นอะไรอย่างนี้นะคะเข้ามาก็จะเจอแต่น้องหมาจริง
และนี่ก็เหมือนกับที่พี่บอกอะว่าคนที่รักน้องหมาเหมือนกันเนี่ยมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะมีความสุขมากเนี่ยดูดิอ่าเจ้าแซมเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ อ่า ใช่
เขานิ่งเขาน่ารักมากดูเลยครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> นิ่งมาก จน
มันเป็นอะไรที่เรามีความสุขนะคนที่รักจริงๆเนี่ยเขาจะมีความสุขใช่เป็นสมาคมใช่
เหมือนเหมือนสมาคมนะเป็นสมาคมไปอะไรอย่างเงี้ย
แลกมาแชร์มาแชร์แลกเปลี่ยนว่าเอ้ยนี่เป็นอย่างนี้เป็นนี่เป็นโรคนี้โรคนี้ไปหาหมอที่ไหนมาคะอะไรรักษาที่ไหนหายอะไรอย่างนี้ประมาณนี้มา
อ่าครับอืม อืมอืมอืม อืมเนาะมันถือว่าได้ว่าเป็นสิ่งที่โอ้นี่แค่เริ่มต้นก็
เริ่มต้น
นะสนุกแล้ว
อืม
ยังมีอีกอ่า
ยังมีอีก <laughs> คุณผู้ชมเองก็ต้องติดตามของเราให้ดีเพราะว่า
อ่ะ ค่ะ
เราต้องการให้ผู้ที่รักนะรักน้องหมาจริงๆเนี่ยจะได้รับทราบว่าที่ดีๆที่ต้องการให้สิ่งที่เรารักเนี่ยได้มาอยู่เนี่ยอย่างมีความสุขเนี่ยเราก็มีความสุขไปด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ และอย่างหนึ่งอยู่ในใจอยู่ในกรุงเทพมหานครด้วยนะพี่
ใช่
แล้วก็เราไม่ต้องไปออกนอกเมืองมาที่นี่ก็บรรยากาศก็ดีด้วย
อืม อืมส่วนเบรกหน้าเดี๋ยวคุณเฟียสจะต้องมีอะไรดีๆมาคุยให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันเนาะ
อ่า แน่นอนแน่นอนค่ะ แต่เบรกนี้นะคะ ก็สนับสนุนรายการของเราโดยผลิตภัณฑ์อาหารสุนัขและแมวอายาด็อกและอายาแคทนะคะ
ครับ
พบกันช่วงหน้าค่ะกับรายการแมวจอมซ่า
หมาจอมซนครับ
ค่ะ อาหารแมวมา อายะอายะ อายะอายะอาหารแมวมา อายะอายะอาหารแมวมา อายะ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  สนับสนุนโดยใสปิ๊ง สูตรรวยเงินล้านสถานทุ่ง ย่อยฟาง สร้างปุ๋ยกำจัดวัชพืช ต้องใสปิ๊ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก อายะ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 